สวัสดีครับ สวัสดีตอน สวัสดีครับ สวัสดีตอนบ่ายๆนะจ๊ะวันนี้ตั้มเดอร์มาแล้วจ้า ตอนนี้อยู่บนรถนะครับ ไม่ได้อยู่ในบ้านเนาะ อยู่บนรถอยู่ข้างนอกตอนนี้กำลังเดินทางไปอ่าเรียกว่าอะไร กำลังเดินทางไปเก็บสตรอเบอรี่บุฟเฟ่ต์นะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่า เพราะว่ารอบที่แล้วที่ไปมาเขาบอกว่า อีกอาทิตย์หนึ่ง อาจจะอีกประมาณอีก คืออาจจะแต่ว่าไม่ชัวร์แต่ว่าตอนนี้มันเลยมาสองอาทิตย์แล้วไง ตั้มก็ไม่รู้ว่า จะมีหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไปถึงแล้วตั้มจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะจ๊ะ นี่นะครับ ระหว่างทางไป ก็จะค่อนข้าง มีความเป็นธรรมชาติสูงนะครับ เนาะ ถนนหนทางนะครับ เห็นไหม เดี๋ยวต้องมาถ่ายฝั่งนี้ ตรงนี้เป็นฟาร์มฟาร์มเลี้ยงวัวครับ นี่ เห็นไหมครับเห็นกังหันไหมเอ่ยกังหันสูงๆใหญ่ๆนะก็คือเอาไว้ปั่นผลิตไฟฟ้า จะมีอยู่ทั่วทั้งเมืองเลยนะครับ เห็นไหมเออบรรยากาศรอบๆก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับ พอเข้าช่วงหน้าร้อนเดี๋ยวบรรยากาศก็เริ่มดีวิวทิวทัศน์ก็สวยงาม ตอนนี้เราก็อยู่ที่สวนสตรอเบอรี่แล้วนะจ๊ะ ก็ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเขาก็จะถามว่าจะเอาเท่าไหร่ จะเก็บเท่าไหร่ ก็จะมีเป็นเป็น เป็นอันนี้ให้ชัดสิ พอดีชาร์ครับ นี่ อันเนี้ยเป็นอันนี้หนึ่งอ่ะ ก็บอกว่าเอาอันเดียว เราไม่เก็บไปเยอะเนาะไม่โลภมากเอาพอครั้งเดียวนะครับ ชัดสิ ครับ อันนี้ก็คือบริเวณที่เขาปลูกรอบๆนะครับ นี่ เห็นไหมแดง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 เลย เนี่ย อันนี้เราก็เริ่มเก็บได้เลยนะครับ ถอดแว่นตาก่อนมองเห็นไหมครับ นี่ เราเราเก็บเองได้เลยเราอะไรเองได้เลย แต่ว่า เห็นไหมครับ นี่นี่ นี่ Das kann man essen.
Weiß ich nicht. Eine darfst du bestimmt mal essen.
อ่าโอเค นี่หนึ่งลูกสวยๆ ใส่ลงไปจั๊ว เห็นไหม เห็นไหม อุ๊ย เดี๋ยว โอ้ยอ่ะ โอ้ย นี่ โดนใบอันนี้มันอะคันอ่ะ อุ๊ย อุ๊ย ไม่รู้โดนใบไอ้นี่ อะไรก็ไม่รู้เนี่ย มันตำนิ้วคันคัน โอ้พระเจ้า ได้มาอีกหนึ่ง ชัดสิ นี่ เก็บกันเลยสดๆจ้า
Große Worte.
อืม โอ้ย
เราจะมองหาลูกใหญ่ๆจ้า นี่ เห็นไหมเห็นไหม เออ ว่าชาสิอักตุนอยู่กัน
Ja, Kartoffeln beim Kaufen.
Guck mal. Aua.
Hab's nicht schon danke gekauft, ne?
Ja.
Das ist so eine Brennnessel.
Oh.
Kann man auch essen oder Tee von machen.
Ach so. อันนี้ตั้มว่ามันเริ่มงอมแล้วไหม ยัง ได้ อุ้ย นี่จ้า แล้วก็นี่อีก นี่อีก นี่ นุ่นมองไปไกลๆเลยนะครับ ตรงนั้นก็จะมีคนที่มา เอ่อ มาเก็บไปเหมือนกัน มาเก็บอย่างนี้เหมือนกัน นี่ ลูกใหญ่ๆลูกใหญ่ๆปัว อีก ชัดสิ
Ja.
แป๊บนึงนะครับ เยอะ นี่ นี่ อืม อ่ะ สดสดสวยสวย โอ้คันนิ้วอ่ะ เห็นครับ เห็นไหมครับ
Ja, genau.
เห็นไหมครับ ตามข้างหน้าเนี่ย นู่นเต็มหมดเลย เนี่ยเต็มหมดเลย เก็บได้หมดเลยครับ เก็บได้หมดเลย ตรงนั้น ตรงนั้น ตรงนั้นมีลูกใหญ่ๆ เดี๋ยวฉันจะเดินไปตรงนั้น จะเดินไปตรงนั้น นี่ นี่ เลยสองลูก พวน อีกหนึ่ง อืม นี่ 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 เจอตรงนี้อีก อืม เห็นไหม สามลูก สามลูกเต็มมือเลย ชัดเซ่ เข้ามาเฮียไป
Ich will gerade in mein Bein an so eine Brennnessel bekommen.
Ja, das sind großen Schatzi, guck mal da.
Ja, hier, ich hab hier auch. Da ist wahrscheinlich noch nicht so gepflückt worden.
ชึบนี่ตอนนี้ได้มาเกือบเต็มแล้ว เกือบเต็มแล้วครับ ก็ ไป มาเจอลูกใหญ่อีกแล้ว นี่ ลูกเบอเริ่มเลย ลูกเบอเริ่มเลย เห็นไหม Nehmen wir alles?
Ja.
Ja.
Oh, mach die voll die Schale.
Voll die Schale.
Jetzt sagt man, zahlt dann nach Gewicht.
Da, da ist noch eine.
Ja.
Ein Gott. Oh, das ist. นี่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  นี่ ป๊อด ลูกเบอเริ่มเลยอ่ะ
Guck mal hier.
ดึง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 อืม อีกหนึ่ง เก็บไม่ถูกอ่ะ ละลานตา
Okay.
อืม
Soll ich noch eine zweite Schale holen? Guck mal, was hier noch an Erdbeeren ist.
Was denkst du?
Oh, Alter.
นี่ ลูกเบอเริ่มเลยอ่ะ โอ้โห
Oder?
Was denkst du? Ja, können wir auch.
Kannst du Kuchen machen und
Ja. Ja, Schatze.
Dann behalte die mal kurz hier.
อืม
Nimm die mal. Dann hole ich mal eben noch eine.
เอาละ อือฮึโอเค แป๊บเดียวได้แล้วนะครับ ได้ละหนึ่งอัน <laughs> สดสดแดงแดงๆ ระหว่างรอ ระหว่างรอไอ้นี่แหละ ที่ใส่อีกอันนึงก็เดินสำรวจไปดูเรื่อยๆว่าตรงไหนมีลูกใหญ่ๆบ้าง เนี่ยเต็มหมดเลย
Hast du noch ein paar schöne große?
อืม schöne große. อ่า เด็ดไป Hier. Das hier einmal hier.
Okay. Da, die.
Ja.
Zwei sind da so schön groß.
Mhm.
Die gehen auch richtig schön leicht ab.
Äh.
Ja.
Ja. เขามีลูกเล็กลูกน้อยเต็มไปหมดเลย เนี่ยครับ นี่ เนี่ยแดงแดงเลือกเก็บไม่ถูกอ่ะ มันเยอะมากอ่ะ Schatzi, da ist ein großer. Hier. Hier. Ja. ดึงเก็บมา ถ้าเราเก็บกินตรงนี้เลยมันก็น่าจะได้เนาะ แต่ว่ามันไม่ได้ล้างไง มันไม่ได้ล้าง นี่ นี่ตรงนี้อีกชัดสิ Die sind so viel. Guck mal, da hinten, unten.
Oh, da?
Ja. Und hier vorne. Nee, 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 nee. Nicht. Nein.
Oh, die sind Aber die gammeln hier teilweise. So viele Erdbeeren sind hier an den Pflanzen.
อืม นี่เจอตรงนี้อีกแล้วครับ เจอตรงนี้ชัดสิเข้ามาเฮียมันใครโกดนี่ลูกเริ่มเลย Hier noch ein.
Ja.
Ja. Auch hier.
Hier auch.
Aha. Hier, Schatzi. Ja. Und vorne. มันเยอะมาก เห็นข้างหน้าไหมครับ เนี่ย ใต้ต้นไหนเยอะมาก แดงแดงแดงเต็มไปหมดเลย เนี่ย แต่ว่าพวกนี้เขาก็ยังไม่โตดีนะ พวกนี้ยังไม่โตดีนะครับ เนี่ยเห็นไหม เก็บกันไม่ถูกอ่ะ มันเยอะมาก นี่เห็นไหม ฮะ จ้าอาโซ นี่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 เริ่มเลยเริ่มเลยสองลูก นี่สิ นกไอชัดสิ จ้า เห็นไหมครับ ที่เอา ชัดสิ เฮ ลักษณะก็คือเป็นสวนเป็นสวนสตรอเบอรี่ สวนใหญ่ๆอะครับสวนใหญ่ๆกว้างๆใช่ไหมแล้วปลูกก็คือพอเวลาเขาปลูกเนี่ย
Heute aber auch gleich voll.
บางทีก็แบบอันนี้ความคิดตั้มเองนะตั้มก็ไม่รู้รายละเอียดว่าว่าคือยังไงแต่ก็คือ อย่างเราลองคิดว่าถ้าเราเนี่ยสวนกว้างๆเงี้ยเราปลูกสตรอเบอรี่ซึ่งเยอะมากอะ แล้วพอเราเก็บขายมันขายหมดไม่ทันมันก็ มันก็ต้องให้มันเน่าเสียทิ้งไปอะ แล้วก็เขาทำอย่างนี้มันมันก็โอเคนะ เพราะว่ามัน เขาเรียกว่ามันน่าสนใจอ่ะคนก็ชอบอุ้ยมาเก็บเองซื้อเองเก็บเองอะไรอย่างเงี้ยครับ Good schmeckt.
Hm. Die sind richtig süß.
คนมาเยอะเลย คนมาเต็มหมดเลย คนมาเต็มหมดเลย นี่ เห็นไหม นี่จ้ะ เออเออ เดี๋ยวเราจะลองกินตรงนี้เลย อืม อืม หวานมากเลยอ่ะ โอ้หวานชื่นใจมากเลยอ่ะ ขออีกลูก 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 อืม หวานชื่นใจมากเลย
Bestimmt gut zehn Euro.
Wie teuer?
Bestimmt zehn Euro.
เสีย อันนี้นะครับ นี่สองกระเช้าที่ได้มา สดสดหวานหวานๆเลย พอแล้ววันนี้เอาไว้แค่นี้นะครับ อร่อยสดชื่นชื่นใจมากเลยเดี๋ยว ขอเดินไปกินอีกลูกนึง <laughs> เจอลูกใหญ่ <laughs> เจอลูกใหญ่ อืม อืม หนึ่งลูก พอจะเก็บแล้วมันก็อดไม่ได้อ่ะ อืม หนึ่งลูก เต็มหมดเลยครับ นี่ วันนี้ก็เก็บเสร็จแล้ว เดี๋ยวไปดูที่บ้านกันว่าวันนี้ได้มาขนาดไหนราคาเท่าไหร่นะจ๊ะ กลับมาถึงบ้านแล้วทุกคนกลับมาถึงบ้านแล้ว เดี๋ยวจะให้ดูเมื่อกี้ที่ไปเก็บมานะครับ นี่นี่ นี่สองกระเช้า เห็นสีไหม ลูกใหญ่ๆลูกแบบโอ้โห นี่ ดู ลูกเบิ่มเลยอ่ะ ลูกเบิ่มเลย ลูกใหญ่ๆโตๆเลย แต่ว่าก็เก็บมาแค่สองกระเช้าครับ เพราะว่าไม่ไม่ จริงๆก็อยากเก็บมาเยอะแหละ ถ้าถ้าเราเก็บมาเยอะๆเราก็ มันกินไม่หมดอ่ะ แล้วแช่ไว้ตู้เย็นสองสามวันมันก็ช้ำหมดไง อยู่กันสองคนก็คือ เอามาแค่พอกิน ให้ทายว่าสองกระเช้านี่เท่าไหร่ ปกติต้องไปซื้อหนึ่งกระเช้าเรียกว่ากระเช้าใช่ไหมครับ หนึ่งกระเช้าเนี่ยจะเป็นเงินอย่างอย่างราคาถูกแล้วก็อยู่ที่สี่ยูโรยี่สิบเซนต์โดยประมาณนะครับ แต่ล่าสุดที่ต้องไปซื้อมาหนึ่ง หนึ่งอันเนี้ยห้า ห้ายูโร ห้ายูโรก็ประมาณ เอ่อ สามห้าสิบห้า สี่ห้ายี่สิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท หนึ่งกระเช้าเนี่ย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท แต่เนี่ยสองอันเนี้ยครับ สองกระเช้าเนี่ย เป็นเงินสามยูโร สามยูโรห้าสิบเซนต์ก็น้ำหนักมันเนี่ยอยู่ประมาณ เอ่อ หนึ่งกิโลกับสามขีด สามยูโรห้าสิบเซนต์ สามยูโรห้าสิบเซนต์ก็จะอยู่ที่ประมาณ เอ่อ ร้อยนิดๆ ร้อย ร้อย ร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบ ประมาณนี้ ร้อยนิดๆครับ เมื่อกี้ถามคนที่เขาขาย ก็สรุป อันที่ตั้มคิดอะที่ตั้มบอกไปในคลิปเมื่อกี้ครับ ก็คือใช่อย่างนั้นแหละ เพราะว่าคือด้วยด้วยการที่ปลูกไว้เยอะในสวนนะนะ แล้ว แล้วพอเวลาเขาเก็บขายอย่างเงี้ยครับ มันเก็บขายไม่ทันไง มันเก็บขายไม่ทันกับผลผลิตที่มันออกมา ก็เลยต้องเปิดเป็นบุฟเฟ่ต์เพื่อให้คนมา มาเก็บเองซื้อกินเอง แล้วมัน มันเขาเรียกว่ายังไงอ่ะ มันก็ มันก็ขายหมดอ่ะ แต่มันก็มีที่ร่วงหล่นไปบ้าง คือเก็บขายไม่ทันจริง แต่ว่าพอเขามาทำเป็นบุฟเฟ่ต์อย่างเงี้ย มันน่าสนใจกว่าเดิมไงครับ มันแบบคนจะรู้สึกว่า เออ ฉันได้ไปเก็บเอง ฉันได้ไปเก็บกินเอง ได้สดๆ ได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วรสชาติเขาดีมาก ชื่นใจ ก็คิดว่าไม่แน่ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะไปอีก เดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะพาเพื่อนไปเก็บ <laughs> โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วนะครับ กับ Strawberry Buffet ไง อย่า อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆด้วยนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปแล้ว สวัสดีจ้า ลิ้นพันนิดๆ <laughs>